ในหัวอย่าโกรธเทียนเลยนะครับ
ฉันโกรธ ที่เธอหนีมาที่นี่ โดยไม่บอกฉันก่อน
คือ สร้อยร้อยแหวนที่แม่ให้เทียนไว้มันหายไปครับ แต่ตอนนี้เทียนคงไม่ได้คืนแล้ว
ครับ มันตกอยู่ในห้องที่คุณโลมพักนะครับ
ขอบคุณนะครับในหัวบุญคุณครั้งนี้เทียนจะไม่ลืมเลยครับ
ฉันรู้สึก คุ้นๆตัวอักษรที่หัวแหวนมากเลย แม่เทียนได้สร้อยเส้นนี้มาจากไหนหรอ
เทียนก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่แม่บอกไว้ว่าให้ใส่ติดตัวไว้ตลอดห้ามถอดเด็ดขาด
บอกว่าไงเผา
เทียน เทียนกับนายหัวคนนี้ดูสนิทกันจังอะ แล้ว ทำไม เขาต้องยอมจ่ายตังค์ให้เทียนตั้งครึ่งแสนนะมันเยอะมากเลยนะ
ตอนนี้ทนอาละวาดหนักเลยเธอต้องกลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้ ขอบใจมากนะเจน ที่พาฉันมาช่วยเทียนได้ทัน นี่เป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉัน ไปเทียน
เทียน ในหัว
คุณทิพย์
หมอเผ่ากับคุณปาเพิ่งกลับไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ พอดีมีเคสด่วนที่คลินิก
แล้วอาการทอนเป็นไงบ้างครับ
พยายามตะเกียกตะกายลงจากเตียง เรียกหาแต่ชื่อพิษเพลินค่ะ ดีที่หมอเผ่าช่วยฉีดยาให้ถึงจะสงบลงนะคะ แล้ว นี่ไปเจอกันได้ยังไงเหรอคะ
เทียนกลับไปเอาของที่บ้านครับ
เทียนขอโทษนะครับที่ไม่ได้บอกก่อน เลยไม่ได้อยู่ช่วยคุณทิพย์ดูแลคุณกำไมธร
ฉันก็ไม่ได้หวังพึ่งอะไรจากเธออยู่แล้วล่ะจ้ะ
ให้เทียนช่วยนะครับ
ไม่ต้อง ล้างมือหรือยัง สกปรก
ปล่อยให้คุณทิพย์จัดการ